กุ้งพลอยโพสต์มีนัยยะแท็กดาราหนุ่มสุดฮอตหลังถูกโยงซุ่มปลูกต้นรัก โสดมาพักใหญ่แล้วสำหรับกุ้งพลอยกนิษฐรินทร์ พัชรภักดีโชติหรือติ๊กบิ๊กบราเธอร์อดีตภรรยาหนุ่ม-ศรราม เทพพิทักษ์ก่อนหน้านี้สาวกุ้งพลอยถูกจับตามีรักครั้งใหม่จนกระทั่งเจ้าตัวออกมาปฏิเสธว่าไม่ใช่แฟนใหม่เป็นเพียงรุ่นน้องเท่านั้นจนกระทั่งล่าสุดมีข่าวเมาส์สนั่นวงการบันเทิงว่าอดีตภรรยาพระเอกชื่อดังกำลังปลูกต้นรักกับพระเอกรุ่นน้องหลายคนก็สงสัยและโยงไปที่สาวกุ้งพลอยและสาวเธอรวรีอดีตภรรยาออยธนาจนกระทั่งล่าสุดสาวกุ้งพลอยได้เคลื่อนไหวทำหลายคนเริ่มสงสัยมากๆว่าเป็นเธอจริงๆหรอเนื่องจากเธอโพสต์ภาพคำคมสอนใจผ่านสตอรี่อินสตาแกรม @mama.viji ที่ระบุว่าอายุไม่สำคัญถ้าคุยกันรู้เรื่องอยู่ด้วยกันแล้วสบายใจก็ได้หมดที่เด็ดอยู่ที่ว่าเธอแท็กอินสตาแกรม @yong_yut หนุ่มคนที่เธอแท็กคือโบ๊ทยงยุทธเติมต่อนักแสดงดาวรุ่งมีผลงานโดดเด่นมากมายและมีแฟนคลับทั้งในและต่างประเทศชื่นชอบจำนวนมากนั่นเองค่ะซึ่งพวกเขาเป็นคู่ที่ซุ่มปลูกต้นรักกันจริงหรือไม่รอทั้งคู่ออกมาพูดเองดีกว่าจ้า